เข้าพรรษานี้พักดื่มพักตับจากสสส.
จากกรณีการจับกุมนางสาวปริตาใจอารีนะคะที่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดอุตรดิตถ์คดีร่วมกันมียาเสพติดก็คือยาไอซ์ไว้ในครอบครองนะคะล่าสุดวันนี้เนี่ยทางด้านของพนักงานสอบสวนสภ.ท่าปลาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ได้นำตัวผู้ต้องหาไปส่งศาลเพื่อจะดำเนินคดีแต่ว่าเจ้าตัวนั้นได้เงินสดมาประกันตัวเพื่อจะออกมาสู้คดี สองแสน บาทค่ะ โดยขณะที่ทางผู้สื่อข่าวไปเยี่ยมบ้านของยายเย็นวันคำที่เป็นทวดของน้องแชมป์ที่ตำบลหาดล้าอำเภอแม่ปลาเพื่อมาขอพบขอพูดคุยกับน้องแชมป์นะคะปรากฏว่าน้องก็ออกไปเล่นกับเพื่อนๆอ่านะคะก็ไม่ไม่ได้
ทำไมไม่เอาน้อง น้องแชมป์ฝาก ยายเขาเลี้ยงล่ะครับ
กังวลทุกข์ใจอะไรส่วน ยายเย็นบอกว่าเงินสดที่ใช้ประกันตัวแม่ของน้องแชมป์ออกมาเนี่ยได้รับบริจาคจาก คนอื่นที่มาช่วยบริจาคให้นะคะเพราะว่าต้องการจะช่วยน้องแชมป์
ครับ อือฮึ
อ๋อแบ่ง
นะเพราะว่าไม่มีหลัก
อา
แบ่งยายกันฮือครับ
ทรัพย์อะไรก็ได้เงินบริจาคเงินจากทานน้ำใจนี่แหละค่ะ
ครับน้องแชมป์ก็คือน้องที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่าถูกอดีตพ่อเลี้ยงทำร้าย
ค่ะ
แล้วลูกแบ่งฮือก่อครับ
ร่างกายต่างๆเนี่ยนะครับถ้าจำข่าวกันได้
ค่ะ
ยังบ่มุกยังบ่ได้แบ่งดอกเขากำลัง
นะมาดูเรื่องของงานสำคัญนะครับเตรียมที่มีการจัดงานสมโภชพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรวิหารวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีนี้นะครับจนถึงวันที่ ห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมเตรียมการความพร้อมในการจัดงานสมโภชพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรวิหารร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงวัฒนธรรมโดยกล่าวภายหลังการประชุมว่าการซ่อมแซมบูรณะพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรวิหารได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมระยะเวลา ห้า ปีขณะนี้ทำการบูรณะเสร็จสิ้นสมบูรณ์โดยหลังจากนี้เป็นขั้นตอนการนำนั่งร้านออกซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้ครับและจะเริ่มเปิดไฟประดับพระปรางได้ภายในเดือนกันยายนส่วนการจัดงานสมโภชพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรวิหารจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีนี้จนถึงวันที่ ห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวม สิบ วันเพื่อที่จะเฉลิมฉลองเทศกาลขึ้นปีใหม่โดยที่มอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและหน่วยงานต่างๆเป็นผู้ดำเนินการครับ
ค่ะก็เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามข่าวกันเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง หกจุดเจ็ด ใต้ทะเลอีเจียนนะคะระหว่างตุรกีกับกรีซเบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตในกรีซอย่างน้อยสองคนแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะ